บางคนบางเราเนี่ยมันบ่อยู่ได้ไก่บ่อยู่ไก่ครูบาอาจารย์ บ่ฮู้จักธรรมะบ่ฮู้จักธัมโมบ่ฮู้จักหลักพิจารณาร่างกายตนในร่างกายบุคคลอื่นบ่ฮู้จักสังขารร่างกาย มันก็บ่ได้ฝึกมันก็บ่ได้หัดจังซั่นแหล้ว มันก็เกิดมาเป็นคนก็คือกันกับสัตว์ มันบ่ฮู้จักดีบ่ฮู้จักชั่วบ่ฮู้จักผิดบ่ฮู้จักถูกบ่ฮู้จักบาปจักบุญ คือกันกับไก่อยู่ในบ้านเฮาเนี่ย ยามมื้อเช้าโตนนกกับกุ๊กลูกแล่นหากินเท่านั้นเนี่ย กินยิ้มแล้วก็ขึ้นไปนอน นอนยามมื้อเช้าแล่นหากินบ่เห็นอย่างไก่เป็นสัตว์ไก่ คันมันใหญ่เนี่ยเขาไปจับไปขายตลาดซะจังซั่นตัว หรือเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ ของคนบ่ฮู้จักอีหยังเว้ย อันนี้คือกันเนี่ยบ่ฮู้จักบาปจักบุญจักคุณจักมื้อไรเท่าสิแก่สิตายแล้วบ่ฮู้จักตัวเจ้าของ คือสัตว์นี่คือไก่เขาเนี่ย ก็เลี้ยงได้หลายเขาโปรยเขาโปรยแกบโปรยห้ามมากินก็กินอยู่ซั่นนี่ ให้มันใหญ่มันอ้วนขึ้นบ่ฮู้จักว่าเขาเลี้ยงตัวให้ใหญ่เขาจะเอาตัวไปขายบ่ได้คิดดีๆฮะ แห้งขุ่นแห้งเฟื่อเขาตัวมันกินเขานำ แห้งจะพ้องจับแห้งโยกบังเหนื่อยได้ยักกิโลเดี๋ยวนอนนี่เขาว่าอย่างไร ไก่หรือมีแต่มวนอยู่ว่าจะเขาหักตัวอยู่เพราะพนัน เขาแห้งวานเขาให้กินมันแห้งอ้วนแห้งพี่ขึ้น เขาบอกมองอยู่สมือนั่น ได้พอ2 กิโลแล้วบ่3 กิโลแล้วเขาเบิ่งอยู่บ่เศร้าจักเทื่อ ตัวเรามอจะกินกับเปลือกกับสารก็อยู่บ่เศร้าจักเทื่อ มันพอควรเขาก็จับใส่ย่างจับง่ายๆซ้ำเนาะ ของคนเคยกินเขาลำเฮา จับใส่ย่างเลยพูดหาบไปตลาดเดี๋ยวนี้บ่ได้หาบหรอกใส่รถไปพุ่น แข่งขันโอ้โอ้ไปพุ่นฉะนั้นมันม่วนสำไหนแม่เพิ่นว่าเพิ่นขี่รถบ่ยักแล้ว บ่ฮู้จักฮอดปานนั้นเนี่ย ไปฮอดตลาดแต่พุ่น เขาไปขายตลาดพุ่น เขาโลกคนข้อเขายังว่าเขาทำความสะอาดในตัวอยู่ได้หั่นน่ะ <laughs> มันตรงไปปานนั้นแล้ว ว่ามันเจ็บทำความสะอาดข้อเพิ่นให้เพิ่นได้เนี่ย เขาโลกคนข้อทั้งไตออกยังบ่ฮู้จัก เพิ่นบัดหามีเขาปาดเพิ่นจังฮู้จักโอ้ยแน่ มันหลงไปฮอดปานนั้นแล้วเพราะมันบ่ฮู้จักเจ้าของเกี่ยวว่าจังได๋น่ะ เฮาคือกันนั่นเนี่ยบ่จักดีจักชั่วบ่ฮู้จัก ถ้าเฮาจักดีจักชั่วจักบาปจักบุญเนี่ยมันก็บ่ขุนบ่เกี่ยวกันแหน่แม่ป้าน้าสาวเฮา มันก็บ่ลักจกหอกันเนี่ย มันก็เป็นศีลเป็นธรรมน่ะบ้านเมืองมันก็เจริญขึ้นตัว เราอยู่กับสบายอยู่วันไหนก็ได้ สมัยแต่พ่อแต่แม่เขาคนมันบ่หาได้บ้านเมืองบ่เป็นจังซี่ งัวควายนั่นมันปล่อยสบายเห็นป่ะ สิไปให้ไปหน้าจังซั่นจ้ะ เฮือนแต่ก่อนกับฟ้าลายคูบหลอก บัดสิไปอัดไปไว้เอาไม้มาสอดกึกกักเขาแหละ หาบห่อข้าวน้ำเปล่าลงไปหน้าน่ะ นี่ป้าเอ้ยให้คอยฝากเฮือนเด้อว่าซั่น ไปเบิดมือเบิดเว้น กลับมาอีหยังกับบ่เสียซุมื้อนี่ห้วย บอกว่ามึงเสียตลอดอรดมื้อนี่ ลองๆมึงที่น่ะมันไกลกันปานใด ใส่กุญแจลงไปซุมื้อนี่ให้มันแหงงัดแหงแงะ ตั้งแต่ก้อนไม้เขียดเท่านั้น เอาเชือกคอยแต่ผูกไว้จังซี่ เพราะบ่ให้หมาเขากินเข้ามาซั่นน่ะ พี่ป้าเอ้ยข่อยฝากเคลื่อนนี่เด้อไปหน้าก่อน มันว่า ลบมากก็ยังอยู่ซื่อๆหมาก็บ่กินเข้ามามันบ่มีหยัง ซุมื้อนี่ห้วยเจ็ดหลอดบ่มีเหลือ นี่เบิ่งที่มันเป็นหยังจะเป็นไง ในแหกมือคุณมีเกียกูเอามึงมือกูจะเอามึงมือแห้งผูกพันกันไปเรื่อย เนี่ยบ่จบจะเสือเห็นบ่ซุมื้อมันหนังสือพิมพ์ ไปอ่านหนังสือพิมพ์มันบ่จักกูขามึงบ่จักมึงขากูเรื่องสารพัดอยู่หั่น ฉะนั้นเฮากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อย่างหน่อยบ้านหมู่เฮานี่ก็กลุ่มข้องบ้านหมู่เฮาให้มันได้ ไม่ออกเฮากับพระกันสั่งสอนลูกหลาน ถ้ามันกราบถ้ามันไหวเห็นพระเห็นเจ้ามาให้มัน นั่งให้มันนบให้มันไหวหัดมันพอไหว ขันบ่หัดมันสิสูหมู่เจ้าแล้วลองๆมือที่บ่เสือ หัดไปปานนั้นเนี่ย หัดไปเพื่อเป็นประโยชน์ของเฮาหั่นแหละ ฉันมันสู่พ่อสู่แม่ตัว ขันบ่หัดมันไป ถ้าเราหัดถ้าเราฝึกหัดจนเห็นมันเคยผลอยู่ในสันดานของมัน เพิ่นจึงให้หัดให้ฝึก บ่เสียหายจากคนตั้งใจ วันพระ4 วัน วันคน26 วัน มันก็สู่กันอยู่ปันนี่ นั่งคนอดลาดขี้กลัวเลยแล้วมื้อนี้ จากวันพระวันคนบ่ฮู้จักอีหยังแล้วมื้อนี้ นั้น เดี๋ยวบ่ฮู้จัก เมื่อหน้าเมื่อหลังบ่ฮู้จักปั้นสิตายบ่เป็นปั้นสิแก่บ่เป็นผุนตัว คันเฮาได้ฝึกได้หัดมันก็เป็นอย่างสั่นเนี่ย มีดเดี่ยมฝนกับมีดเดี่ยมบ่ฝนมันก็ต่างกันจังสั่นเนี่ยเฮา คนที่ได้ฝึกอบรมจิตใจกับคนที่บ่ได้ฝึกมันก็ต่างกันจังสั่นจ้ะ มีหยังมันสิบ่ต่าง คันเฮาตั้งใจฟังตั้งใจอบรม มันจะมีความเฉลียวฉลาดกันจังสั่น หลักพุทธศาสนามีผลดีสมือนี่เราโดยโมจักเนาะ มันบ่ได้ฝึกหัด เรียนกับพากันเรียนแต่ทางอื่นเรียนไปแต่โลกบ่เรียนธรรมะ บ่เรียนเกียรติจิตเกียรติใจเจ้าของ บ่ได้สอนเจ้าของมันก็เป็นไปจังซั่น